นี่คือเรื่องราวของผีกลิ้งดง แห่งป่าภูทับแล่น พวกมันเปรียบเสมือนสัตว์ป่าน่ากลัว ทว่านานมาแล้ว พวกมันก็มีท่าทีถ้อยทีถ้อยอาศัยกับมนุษย์มาเนิ่นนาน จนกระทั่งวันหนึ่ง เรื่องราวสยดสยองจึงเกิดขึ้น เชิญรับฟังได้เลยครับ เรื่องกลิ้งดงอาฆาต หมู่บ้านภูทับแล่น ฉบับปรับปรุงโดยฤตธรรม ชุมชนเล็กๆ อันห่างไกล ใกล้ป่าภูทับแล่น จะมีพิธีกรรมเซ่นผีในทุกวันปีใหม่ โดยผู้นำทางจิตวิญญาณของหมู่บ้าน จะสั่งการให้ชายฉกรรจ์ช่วยกันหาหมูตัวโตเข้าไปยังใจกลางป่าลึก เพื่อทำการเชือดเซ่นผีป่าเหล่านั้น ในว่าเป็นการผูกมิตร ผีกลิ้งดงคือชื่อของมัน มันเป็นผีป่าตัวเล็ก มีลักษณะเป็นก้อนกลม ขนาดเท่าลูกมะพร้าว มีขนสีดำคลุมอยู่ทั่วตัว ชอบกลิ้งตัวช้าๆ หากินไปตามผืนป่า มันไม่ได้ร้ายกาจอะไร เพราะสามารถกำจัดด้วยอาวุธธรรมดาทั่วไปได้ แต่ผู้นำจิตวิญญาณ กลับให้ความเคารพนับถือมันมาร่วม 40 ปีแล้ว เว้นแต่พยู หลานชายของผู้นำจิตวิญญาณเอง ที่เขาอยากจะยกเลิกพิธีกรรมบ้าบอนี้เสียที สายวันหนึ่ง มีชายสองคนจากตามหมู่บ้าน เดินทางดั้นด้นมาขอความช่วยเหลือจากปู่คำม่วน ทั้งสองเมื่อเห็นหน้าปู่ ก็รีบก้มกราบแทบตักด้วยความเคารพ ปู่คำม่วนช่วยแม่ของพวกข้าสองคนด้วยเถอะ ไม่งั้นแม่พวกฉันถูกผีกินจนตายแน่ๆ ปู่คำม่วนรับฟังความเดือดร้อนอยู่พักใหญ่ ก็ตกปากรับคำอาสาจะไปช่วย แต่ทั้งนั้นฉันได้ข่าวว่าช้างป่าโขลงดึงมันป้วนเปี้ยนอยู่บนเส้นทาง งั้นฉันขอไปดูแลความปลอดภัยให้พอเอง นายคำผองว่า เองไปแล้วใครจะอยู่ดูแลหมู่บ้านล่ะ เกิดเหตุเพศภัยขึ้นมามันจะยุ่งเอานะ สีหน้าปู่แสดงความกังวล นายคำผองจึงหันมาทางพยู ก็ไอ้พยูนี่ไง มันสำเร็จวิชาแส้เพลงแล้ว ถ้าเกิดอะไรมันก็น่าจะเอาอยู่ จริงไหมไอ้พยูลูกพ่อ พ่อเอามือเขย่าตัวลูกชายไปมา ใช่ปู ฉันสำเร็จวิชาแล้วครับ พยูตอบอย่างหนักแน่น ตามธรรมเนียมแล้ว ลูกหลานของผู้นำจิตวิญญาณ จะมีวิชาเพลิงตามแต่อาวุธที่ตนชื่นชอบติดตัวหนึ่งอย่าง อย่างปูคำม่วน ฝึกเพลงดาบก็เป็นดาบเพลิง นายคำผอง ฝึกขวานก็เป็นขวานเพลิง ส่วนพยู ฝึกการใช้แส้ก็เป็นแส้เพลิง เวลาใช้ก็ต้องร่ายคาถากำกับอีกทีหนึ่ง ดี งั้นข้าก็ฝากด้วย ว่าแต่เองก็อย่าทำอะไรฝ่าฝืนกฎข้อห้ามที่ปูเคยตั้งไว้ล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นๆข้าจะกลับ
พายุพยักหน้ารับแต่แอบยิ้มอยู่ในใจ บางทีเขาอาจจะได้ลองวิชาในช่วงนี้แหละ ในเวลาบ่ายของวันเดียวกัน ณ ราวป่าภูทับแล่น พรานหนุ่มสองคนกำลังแกะรอยกวาง หยดเลือดที่เห็นเริ่มทิ้งช่วงห่างและดิ่งตรงลงหุบล่าง แสมชะลอฝีเท้าลง จะตามต่อดีเหรอวะ ทางนี้มันเข้าใจกลางป่าภูทับแล่นนะเว้ย ไอ้บ้า ตามมาขนาดเนี้ยเลิกล้มง่ายๆได้ไง อีกอย่างอ่ะมันโดนหนักขนาดเนี้ยมันคงไปได้อีกไม่ไกลหรอก งั้นก็เอาวะ ตัวเบ้อเริ่ม กูเองก็เสียดายเหมือนกัน แต่แสมกับดำเดินลงหบได้ไม่นาน ทั้งสองได้กลิ่นเน่าโชยมาจากหลังเพิงหินด้านขวามือ จึงพากันเดินเข้าไปดู ปรากฏเป็นซากหมูป่า ที่ฝูงแมลงวันเกาะจนดำพืช พวกมันแตกคือเมื่อคนเข้าไปใกล้ เผยให้เห็นเศษชิ้นเนื้อแดงๆที่ยังสดใหม่ ตัวอะไรกินมันวะ แสมเอามือปิดจมูกถอยออกมา จะอะไรกินก็ช่างหัวมันเถอะ กูว่าอย่าไปสนใจมันเลย พวกเรารีบตามกวางไปดีกว่า เดี๋ยวจะมืดไปเสียก่อน
เสียงนกป่ายังร้องเจียวจ้าวให้ได้ยิน ทว่าบรรยากาศในหุบล่าง ต้นไม้รายรอบกลับเขียวครึ้มทะมึนดำขึ้นทุกที ขณะรอยเลือดก็ยังนำพวกเขาเดินลงหุบไปเรื่อยๆ เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ดำ กูว่าถอยเถอะ บรรยากาศมันไม่น่าไว้ใจยังไงไม่รู้อะแถมไม่กวางบ้านี่มันก็ไม่เห็นหมดแรงสักที คิดมากนะ ในหุบมันก็มืดอย่างนี้แหละ ดำยังไม่หยุดเดิน แล้วในที่สุด รอยเลือดก็เบนออกนอกเส้นทาง หายไปทางพุ่มมืดทางซ้ายมือ นั่นไง มันไปต่อไม่ไหวแล้ว ดำกระซิบเสียงแผ่ว ยกปืนขึ้นเล็งพุ่มไม้นั่นสั่นไหวเบาๆ เป็นเครื่องยืนยันว่ามีตัวอะไรซุกซ่อนอยู่ภายในนั้น นับ1 ถึง 3แล้วยิงพร้อมกันนะ แสมพยักหน้ารับ การซ้ำชุดนี้แหละ จะหยุดการเคลื่อนไหวเจ้ากวางหนุ่มตัวนี้ไปตลอดกาล เสียงปืนระเบิดดังก้องป่า พุ่มไม้หนาแตกฮือ พร้อมกับมีอะไรพุ่งออกมาหลายก้อน ก็มันจะกลิ้งหลุนหลุนหนีหายลงไปทางหุบลึกมืดมัว
เฮ้ย กลิ้งดง แสมร้องลั่น บ่าย5 โมงเย็น ขณะพยูกับนั่งคุยสัพเพเหระอยู่กับปำเกิงและปู่สอน แสมกับดำก็หามกวางผ่านหน้าบ้านไปด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน พยูเหลียวไปเห็นจึงลุกขึ้นกวักมือเรียก เอาไอ้แสมไอ้ดำ แม่ยิงกวางมาได้เล่นจะเดินผ่านหน้าบ้านข้าไปเสียเฉยๆเลยนะพวกเอง มามาแวะมาคุยกันก่อน ทั้งสองเหลียวมองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนพากันเลี้ยวเข้ามา วางกวางลง นะ เอ็งสองคนกลัวข้าจะขอแบ่งเนื้อกวางเหรอ เปล่าหรอกพี่พยู พวกฉันเห็นพี่คุยอยู่กับปู่สอน ก็เดาว่าน่าจะคุยธุระเรื่องสำคัญกัน ก็เลยไม่อยากรบกวนนะ แสมตอบตะกุกตะกักและหลบสายตากับปู่สอน ไม่มีอะไรหรอก ข้าก็แวะมานั่งคุยเล่นกับไอ้พยูเฉยๆ ตามประสาคนแก่ขี้เหงาเท่านั้นแหละ ว่าแต่สภาพกวางของพวกเองอะ ทำไมมันแหว่งถูกเฉือนเนื้อออกไปแบบแปลกๆอย่างนั้นล่ะ ทั้งคู่มีท่าทีอึกอักเหมือนกำลังปกปิดอะไรบางอย่าง หน้าต่อหน้าทายาทผู้นำจิตวิญญาณของหมู่บ้าน พวกเองมีอะไรก็ว่ามาตรงๆเถอะ เอ๊ะ แล้วในหอผ้าขาวม้านั่นคืออะไรวะ พยูนึกสงสัยเพราะมองเห็นคราบเลือดซึมออกมา แสมยิ้มแย่ๆ แต่เล่าแล้วปู่สอนอย่าด่าพวกฉันนะ มีอะไรก็เล่ามา ลับลมคมในจริงๆพวกเองนี่ คือพวกฉันตั้งใจจะยิงกวางที่ตามในพุ่มไม้ไม่ทันเห็นผีกลิ้งดงจนกดเปรี้ยงจนมีตัวหนึ่งถูกยิงตายพวกฉันก็เลยตั้งใจจะเอามาให้พี่พยูดูนี่แหละ
แสมแก้ห่อผ้าออก พยูที่เกลียดผีกลิ้งดงอยู่แล้วยิ้มพอใจ แต่ปู่สอนกับปำเกิงต่างหน้าเสีย ยุ่งแล้วพวกเอ็ง พวกเอ็งผิดข้อห้ามของปู่ขำม่วนเสียแล้ว ลักษณะผีกลิ้งดงในห่อผ้านั้น หัวกลมโต ผมยาวรุงรัง หน้าตาเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ผสมลิง เมื่อสังเกตดีๆพยูก็เห็นแขนขาเล็กๆที่ซ่อนอยู่ภายใต้ขนรุงรังนั้น ปกติคนทั่วไปเห็นมันเป็นเพียงหัวกลมๆกลิ้งไปตามป่านั้นก็เพราะมันพับแขนขาไว้นั่นเอง นี่ถ้าข้าไม่เห็นกับตาคงเข้าใจผิดไปอีกนานคิดว่ามันมีแต่หัว พยูยิ้มพอใจ ที่เพื่อนทั้งสองนำมันมาให้ดู
นี่เผลอยิงมันตายก็แย่แล้ว นี่พวกเองยังนำร่างมันมาเล่นอีก ปำเกิงหันไปทางปู่สอน เอาไงดีปู่ พยู เองต้องให้คนนำร่างมันไปทิ้งไว้ที่ชายป่า พร้อมกับล้มหมูตัวหนึ่งไปเซ่นเพื่อขมาลาโทษพวกมันซะ ไม่งั้นได้เดือดร้อนกันแน่ๆ เราไม่ต้องกลัวพวกมันขนาดนั้นหรอกปู่ ตอนนี้ฉันสำเร็จวิชาแส้เพลิงแล้ว ถ้าขืนพวกมันบุกมา ฉันจะฆ่าเสียให้เรียบ พยูยิ้มกว้าง โธ่ เชื่อข้าเถอะพยู หากแต่พยูก็ยังยืนกรานที่จะไม่ทำตามผู้อาวุโสของหมู่บ้านแนะนำ
ค่ำนี้ หมู่บ้านภูทับแล่น เงียบเชียบเหงาหงอยลงอย่างรวดเร็ว เมื่อชาวบ้านทราบเรื่อง ต่างขึ้นบ้านปิดประตูเข้านอนกันตั้งแต่ยังไม่ทันมืด ยิ่งปู่คำม่วนกับพ่อคำผองยังไม่กลับมาด้วยแล้ว ขวัญกำลังใจของชาวบ้านก็ยิ่งกระเจิงเข้าไปใหญ่ ไม่มีใครเชื่อมือของพยู เว้นแต่สแหมกับดำ สองสหายที่ยังนั่งกระดกเหล้าอยู่เป็นเพื่อนในตอนนี้ ส่วนปำเกิงกับปู่สอนขอตัวกลับบ้านไปนานแล้ว สองคนนั้นคงกลัวจนหัวหดแล้วละมั้ง ดำพูดพลางยกเหล้าสาดลงคอ คงอย่างนั้นแหละ สแหมหยิบเนื้อกวางย่างหอมฉุยส่งเข้าปากเขียวหยับหยับ ทว่า จู่ๆเหล่าแมลงกลางคืนก็เงียบเสียงลงอย่างกระทันหัน ทำเอาทั้งสามชะงักกึก ยกแก้วค้าง เอ๊ะ พวกมันหยุดร้องทำไมนะ พวกมันอาจจะมาแล้วนะสิ พวกเอ็งเตรียมตัวได้เลย พยูเอามือตบแส้ในซองหนังข้างเอวเพื่อเช็คความพร้อม ซึ่งเป็นจังหวะเดียวที่มีเสียงหมาหอนโบดังขึ้นมาพอดี แล้วไม่ทันไร เสียงปืนก็ดังลั่นมาจากทางบ้านของตาแสออ ไปไว้พวกเรา พยูรีบคว้าปืนและย่ามวิ่งนำออกหน้า สองเพื่อนเกลอสะพายปืนวิ่งถือไฟฉายส่องทางตามมา ระหว่างทางมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด ทำให้พยูยิ่งต้องเร่งฝีเท้า
บ้านตาแซออสว่างพราวด้วยคบไต้ ชาวบ้านหลายคนกำลังใช้ปืนแก๊ปต่างท่อนไม้เหวี่ยงฟาดใส่เหล่าผีกลิ้งดงนับสิบ ที่กำลังกลิ้งหลุนหลุนพุ่งตรงเข้าใส่คน ตาแซออกำลังอุ้มร่างโชกเลือดของลูกชายขึ้นไปไว้ที่บนชานบ้าน โดยมีชาวบ้านอีกสองคนคอยถือดาบคอยคุ้มกันไว้
เอ็งมาได้เวลาพอดีเลย รีบมาช่วยข้ากับไอ้ปั๊มเกิงเร็ว พยูกับเพื่อนช่วยกันยิง แต่มันไวมากเลยยิงไม่โดนเลยสักนัด แหม เร็วยังกับลิงเลยเว้ย พยูรีบบรรจุกระสุนใหม่ แต่พวกมันกลิ้งหลุนหลุนดีดตัวเข้าใส่ สองขาเล็กๆของมันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ดีดตัวที่หนึ่งสูงถึงหัว พยูกับเพื่อนต้องใช้พานท้ายปืนตวัดตีเป็นพัลวัน ไม่ได้การละ พวกเอ็งต้องเจอนี่ พยูดึงแส้ออกจากซองหนัง ขึ้นจบศีรษะแล้วร่ายมนต์เสร็จแล้วควงอยู่3 รอบ เปลวเพลิงก็เริ่มปรากฏที่ปลายแส้ พวกเราผีกลิ้งดงตั้งขบวนเป็นหน้ากระดาน กลิ้งเข้าหา พยูตวัดข้อมือฟาดแส้ใส่แนวหน้าของพวกมัน
ควับ ปลายแส้ฟาดลงกลางหัวตัวหนึ่ง จนฉีกอ้าเหมือนแตงโมถูกผ่าครึ่ง เปลวเพลิงลุกพลึบไหม้ตัวมันอย่างรวดเร็ว สร้างความตกตะลึงพรึงเพริดให้ตัวที่เหลือ จนรีบถอย เป็นไง เจอแส้เพลิงเข้าไป ถึงกับรีบเผ่นเลยเหรอ เข้ามาอีกสิ <laughs> พายุย่างสามขุมเข้าหา พร้อมตวัดเวียงแส้เพลิงเข้าใส่พวกมันอีกสองทีติด เปลวไฟลุกไหม้ตัวที่หลบไม่ทัน ก่อนกลิ้งดุนหลุนหนีเป็นลูกไฟเลยทีเดียว เพียงเท่านั้นพวกมันก็ถอยทับไม่เป็นขบวน พร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องดังก้องป่า ช่วยกันตามเร็ว อย่าให้พวกมันหนีไปได้ พยูจะพาชาวบ้านตามไปเก็บพวกมันที่เหลือ แต่ปู่สอนถัดทานไว้ไม่เห็นด้วยเพราะมันอันตรายเกินไป ทว่าพยูก็ได้รับแรงสนับสนุนจากตาแซอที่เพิ่งเสียลูกชาย รวมทั้งญาติๆของคนเจ็บด้วย แล้วเองล่ะไอ้ปำเกิง จะไปช่วยกันไหม ทุกคนไปกันหมดข้าก็ต้องไปด้วยสิวะ แต่เดี๋ยวข้าตามไปนะ เพราะตอนนี้ข้าปวดขี้วะปำเกิงพูดจบก็แกล้งวิ่งหายไปทางห้องน้ำ พยูจึงไม่รอ นำคณะชาวบ้านกึ่งเดินกึ่งวิ่งตามพวกผีนรกไป แม้แต่คนไม่เห็นด้วยอย่างปู่สอนก็ยังตามมาด้วย เพราะแกเป็นห่วงว่าชาวบ้านจะพลาดท่าตายเป็นเบื่อ ลงเนินข้างหน้าไปได้พักเดียว แสงไฟฉายก็กระทบเข้ากับดวงตาแดงๆนับสิบคู่ของพวกมัน พายุสั่งยิงในทันที พวกมันโดนกระสุนตายไปเกือบครึ่ง ส่วนตูที่เหลือกลิ้งเข้าสู้อย่างจนตรอก สร้างบาดแผลให้ชาวบ้านได้หลายคน ก่อนจะโดนตาแซอฟันตายไปอีก2 ตัว3 ตัวสุดท้าย ถอยกรูปไปจนติดซอกหิน ทุกคน ถอยออกมา เดี๋ยว3 ตัวนี้ฉันจัดการเอง พายุดึงแส้ออกจากซอง แต่ยังไม่ได้ทันได้ใช้ ป่ารายรอบก็แตกซ่าพร้อมผีกลิ้งดงอีกเกือบครึ่งร้อยโผล่มา และในนั้นตัวใหญ่ มีขายืดยาวมากกว่าตัวอื่น มันเดินด้วยสองขาก้าวอาดอาดแหวกมายืนหน้า จ่าฝูงกลิ้งดง พวกมันส่งเสียงร้องคำรามข่มขวัญดังอื้ออึงไปทั่วแนวไพร
ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ พยูชักรู้สึกหวั่นๆแต่ในฐานะทายาทของผู้นำทางจิตวิญญาณ เขาต้องปกป้องทุกคนสุดชีวิต พวกมนุษย์สับปรับ ผิดสัญญาที่ให้กันไว้ ข้าบริวารของข้าตาย ยังมีหน้าจะตามมาทำร้ายกันอีกเหรอ ดี งั้นข้าและบริวารก็จะไม่ไว้ชีวิตพวกเองเหมือนกัน <laughs> จ่าฝูงโบกมือสั่ง กลิ้งดงนับสิบพุ่งเข้าใส่ระลอกแรก พยูควงแส้ฟาดสวน ควับ ควับ ควับสามตัวโดนแส้จนไฟลุก ร้องโอดโอยกลิ้งตัวหนี จ่าฝูงแยกเขี้ยวคำรามด้วยความคั่งแขน สั่งบริวารโจมตีพร้อมกันอีกสองชุด
การต่อสู้ระหว่างคนกับเหล่ากลิ้งดงผีนรก เป็นไปอย่างชุลมุนวุ่นวาย
คนมีปืนใช้ปืน คนมีดาบใช้ดาบ ปืนบรรจุกระสุนไม่ทัน ก็ใช้มันต่างท่อนไม้ฟาดเหวี่ยงใส่พวกมันแทน พยูเองก็สู้สุดพลัง จนเหล่าผีกลิ้งดงบาดเจ็บล้มตายไปเป็นจำนวนมาก กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ขณะชาวบ้านต่างก็บาดเจ็บไปไม่น้อย ผีกลิ้งดง ถึงมันจะเป็นผีที่มีฤทธิ์ไม่มาก ทว่าด้วยจำนวนที่มากมายก็ทำให้พยูและชาวบ้านไม่อาจจะชนะมันได้ง่ายๆ ไอ้พยู ไหนเอ็งว่าเอาอยู่ไงวะ รีบๆจัดการมันเร็ว พวกข้าจะไม่ไหวแล้ว สแมที่ตัวโฉกไปด้วยเลือดร้องเร่ง เออ เออ เดี๋ยวข้าเร่งให้ พยูรวบรวมจิตสำทับมนตราเพิ่ม เพลิงอาคมลุกโหมยิ่งกว่าเดิม ฟาดไปตรงไหนก็ไฟก็ลุกไหม้ไปเป็นทาง ผีกลิ้งดงหลายตัว โดนไฟเผาตายไปหลายตัวในเวลาอันรวดเร็ว เป็นไง เจอแส้เพลิงเข้าไป เกรียมเป็นตอตะโกเลยไหมล่ะ <laughs> แต่พยูก็หัวเราะสะใจได้ไม่นาน อานุภาพของแส้เพลิงก็ลดหวบลงอย่างน่าตกใจ ฉิบหายแล้ว พยูลองฟาดแส้ไปอีกหลายที แต่มันก็ไม่มีไฟเสียแล้ว นั่นก็เป็นเพราะตบะวิชาเขาจะไม่แก่กล้าพอนั่นเอง พยูใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ขณะชาวบ้านต่างก็สะบักสะบอมเต็มที หลายคนถูกกัดเสียเลือดมาก จนแทบทรงกายไม่อยู่ ตอนนี้เขารู้แล้วว่า วิชาอาคมของเขามันไม่ได้เหนือกว่าเราผีกลิ้งดงเลย พวกเราถอยกลับหมู่บ้านเถอะ เห็นทีเราจะสู้พวกมันไม่ไหวแล้ว พยูสารภาพกับทุกคน ทว่าการล่าถอยของชาวบ้านก็เป็นอันต้องหยุดชะงัก เมื่อเหล่าผีกลิ้งดงล้อมกรอบมาจากทุกทิศ ตัวจ่าฝูงหัวเราะร่า <laughs> คิดจะหนีไปไหนกัน ยังไงก็หนีพวกข้าที่มีอยู่เต็มป่าไม่รอดหรอก <laughs>
ตอนนี้ทุกคนหันหลังชนกันเพื่อรับมือ ขณะหลายคนเริ่มขวัญเสีย จนแทบคุมสติไม่อยู่ บางคนก็เอาแต่พร่ำบ่นด่าพยู ถ้าเอ็งเชื่อคำของปู่สอนตั้งแต่แรก เรื่องมันคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก ไอ้สแมกับไอ้ดำก็ด้วย ตัวต้นเหตุเลย ดันไปยิงพวกมันตาย พยูรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก แต่มันคงสายไปแล้ว ตอนนี้พวกมันตีวงแคบเข้ามาเรื่อยๆ พยูกับชาวบ้านกำลังจะโดนกินโต๊ะ และตอนนี้พยูก็เสียนิ้วก้อยไปข้างหนึ่งแล้ว หมู่บ้านของเขากำลังถึงการอวสาน แต่แล้วเสียงสวรรค์ก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง หยุด เป็นเสียงของปู่คำม่วนนั่นเอง ปู่คำม่วนโผล่มาพร้อมกับพ่อคำผองและไอ้ปำเกิง ที่ทุกคนคิดว่ามันหนีเอาตัวรอดไปเพียงคนเดียว แต่แท้จริงแล้วมันเป็นม้าเร็วที่วิ่งไปตามปู่กับพ่อที่อีกหมู่บ้านนั่นเอง และเผอิญโชคดีที่มันเจอคนทั้งสองเข้าระหว่างทาง หยุดเถอะ เพียงเท่านี้ก็บาดเจ็บล้มตายกันมากพอแล้ว ปู่คำม่วนยืนประชันหน้ากับตัวจ่าฝูง พวกมนุษย์สับลับข้ายอมไม่ได้หรอก พวกเจ้าฆ่าคนของข้าก่อน อโหสิให้พวกมันเถิด ลูกหลานข้าไม่ได้ตั้งใจ แล้วบริวารของข้าละ บาดเจ็บล้มตายอยู่เกลื่อนป่านี้ ตั้งใจหรือไม่วะ หัวจ่าฝูงสะแยบปากอ้าสั่นระริกด้วยความข้างแค้น ข้าขอร้องดีๆแล้วนะ ปู่คำม่วนดึงดาบ พ่อคำผองดึงขวาน ยกขึ้นบริกรรมคาถางึมงำ พลันเพลงเจอจ้าก็ลุกพรึบขึ้นบนคมดาบและคมขวาน มา ถ้าอยากไปสวรรค์ก็เรียงหน้าเข้ามา
เท่านั้นเอง พวกมันก็ดีดตัว พุ่งเข้าใส่คนทั้งสองอย่างกับหากระสุน ปูคำม่วนฟาดดาบลงพื้นธรณีตรงหน้า ไฟบนไหลกันก็พุ่งวาบตรงใส่เหล่าผี จนระเบิดเสียงดังเลื่อนลั่น เช่นเดียวกับพ่อคำผองที่ก็ฟาดขวานเพลิงสวนใส่พวกมันจนกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ผีกลิ้งดงนับสิบถูกไฟเผาส่งเสียงกรีดร้องด้วยความทุกข์ทรมาน แต่ถึงกระนั้นตัวจ่าฝูงก็ยังไม่ยอม ยังสั่งบริวารบุกเข้าใส่เรื่อยๆ จนกระทั่งพวกมันล้มตายเกลื่อนป่าไปเกือบหมดฝูง เจ้าตัวจ่าฝูงถึงได้ยกมือยอมแพ้ ข้ายอมแล้วปู่ ข้าไม่อยากให้บริวารของข้าต้องบาดเจ็บล้มตายไปมากกว่านี้แล้ว กรุณาข้าและบริวารด้วยเถิด ปู่คำม่วนยืนบุมันด้วยความเวทนา
ข้าเองก็ต้องขอโทษพวกเจ้าด้วย ที่คนของข้าไปทำร้ายพวกเจ้าก่อน แต่ทั้งหมดก็เกิดจากการเข้าใจผิด ก็เอาเป็นว่าเลิกแล้วต่อกันนะ ส่วนหลานข้ามันก็คงได้รับบทเรียนจากการกระทำโดยพลการในครั้งนี้แล้ว และต่อไปนี้ข้าเองก็สัญญาว่าจะให้ทุกคนในหมู่บ้านยึดถือคำมั่นสัญญาที่ให้แก่กันไว้สืบต่อไปตราบนานเท่านานนะ งั้น ฉันและบริวารขอลาละปู
พูดจบแล้ว กลิ้งดงจ่าฝูง ก็ทรุดตัวลงพับแขนขาเข้าไปซ่อนในผมยาวรุงรัง แล้วกลิ้งหลุนหลุนนำบริวารกลับเข้าป่ามืดมิด ลับไป
หลายเดือนต่อมาพายุกับเพื่อนเกลอทั้งสามสแหมดำ และป่ำเกิง พากันเข้าป่าล่าสัตว์ ระหว่างทางพวกเขาเจอกับเหล่ากลิ้งดง4-5ตัวที่กำลังออกหากิน ทั้งคนและกลิ้งดงต่างหยุดมองกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเคลื่อนตัวเลี่ยงไปคนละทาง อยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสนุกๆขอบคุณท่านผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง ถ้าชื่นชอบผลงาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ